สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ MU-X Active ใหม่นะครับ 2025 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นพาชมเป็นสีขาวมุกนะครับ วันนี้จะพาชมก็คือ คร่าวๆนะครับ เพราะว่าเรา เป็นงานเปิดตัวนะครับ MU-X ที่ ศูนย์สิริกิติ์นะครับ มาดูครับว่าเปลี่ยนหน้าหลังใหม่มีอะไรบ้างครับ จุดเปลี่ยนนะครับก็ตั้งแต่เป็นนะครับนี่ครับฝากระโปรงนะครับ กระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับนี่ครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ตัวนี้ได้โคมเดียวกัน ดีไซน์แบบนี้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ครับแล้วก็จะมีช่องระบายอากาศ air curtain ให้นะครับ ตัวนี้ดีไซน์แบบนี้มาพร้อมเลยนะครับนี่ครับกรอบนะครับ แล้วก็ด้านล่างกันชนก็ดีไซน์ตัวนี้จะเป็นดำออกด้านนะครับ กระจังหน้าก็ออกเป็นดำเงาบวกกับสี เทานะครับ ตัวนี้ครับ2ขีดสวยๆนะครับอีซูซุ ครับนี่ครับเป็นโลโก้เงาวับนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ อันนี้ไฟสาดอย่างสวยงามเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้คือจุดเปลี่ยนของ ISUZU Active ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 150 แรงม้านะครับ แล้วก็ล้อเดิมๆนะครับ 17 นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ปัดน้ำฝนเหมือนเดิม เสาอากาศอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ บันไดข้างก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ เป็นดำเงาสวยๆนะครับ มาดูภายในครับที่มาเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ของ Active ครับทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ นี่ครับ พร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ คอนโซลนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นคอนโซลนี่จะมีช่องเก็บของเนี่ย ตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ ใส่เป็นเต็มเลยนะครับทำให้ดูสวยงามขึ้น ซึ่งไม่จำเป็นแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ จอสัมผัสใหม่เป็น 8 นิ้วนะครับ เนี่ยครับช่องเสียบ USB-C มีให้นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ นี่ครับคอนโซลกลางเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้คือลูกค้าซื้อส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแต่งครับล้อสเกิร์ตนะครับ แต่งใหม่ได้นะครับ นี่ครับ ตอน 2 นะครับ ภายในเป็นโทนดำเบาะผ้านะครับ คอนโซลกลางก็มีช่องเสียบ USB-C ให้นะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ มาดูด้านท้ายนะครับ จุดเปลี่ยนก็ตั้งแต่นี่ครับ ชุดไฟท้ายใหม่นะครับ ตัวนี้ก็สไตล์แบบออดี้สวยๆนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวครับเป็น LED ให้นะครับ นี่ครับฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นลูกลับใหม่นะครับ โค้งนะครับ แล้วก็เป็นไฟเนี่ยเป็นออกยาวนะครับ นี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวหนังสืออีซูซุเนี่ยเล็กลงนะครับ กล้องหลังมีให้นะครับ แล้วก็ นี่ครับนี่ดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ เป็นเหมือนช่องระบายอากาศนะครับลู่ลมนะครับเนี่ยครับ มาดูด้านขวานะครับ ชุดไฟท้ายดีไซน์สวยๆครับ สไตล์ออดี้เลยครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับวันนี้ก็พาชมรอบๆคันมือจับ สีเดียวกับตัวรถนะครับมีดิสเบรกนะครับตัวนี้เหมือนเดิมครับช่วงล่างหลังแบบไฟลิงก์นะครับเกาะถนนนะครับ ด้านผู้ขับขี่นะครับ ก็เนี่ยครับแผงข้างนะครับเป็นโทนดำนะครับเบาะผ้านะครับ นี่ครับพวงมาลัย power นะครับ พร้อม multifunction นะครับ นี่ครับมาตรวัดนะครับตัวนี้ครับ นะครับ นี่ครับเป็นการดีไซน์มาใหม่นะครับตัวนี้ครับ นี่พาชม MU-X Active ใหม่นะครับ2025 นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ อันนี้จะเป็น ปุ่มปรับไฟสูงต่ำไฟหน้านะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเครื่องยูโร 5 แล้วนะครับ 1.9 นะครับ150 แรงม้านะครับตัวนี้ครับ นี่ครับมาชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ไฟนะครับ นี่ครับดีไซน์ใหม่กระจังใหม่นะครับตัวนี้ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้นะครับดาวน์ต้นเพียงแค่ 5% หรือติดต่อที่ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline เบอร์มือถือและ ID ไลน์นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ